อ่ะสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยวันนี้ผัดวุ้นเส้น น่ากินมากนะครับใส่ไข่ ไข่หมู อร่อยแน่นอนมื้อนี้เที่ยง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่หมูอยู่นี่ ชู หมูอยู่นี่หมูอยู่นี่ เนี่ย วุ้นเส้น เสร็จแล้ว ได้ ได้ที่แล้ว เตรียมอร่อย อร่อยแน่นอนโอ้โห อร่อยมากครับเซนหนมอร่อย เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เส้นสวยๆ มื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยงมื้อเที่ยง อยากกินแบบนี้อร่อยอร่อย ต้องมาที่นี่เลยนะครับ ซับ